ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ ตอนนี้จะพามาทัวร์สวน จริงๆไม่ทัวร์หรอกค่ะ แต่ว่ามาเก็บผัก เพราะว่าตอนนี้เป็นวันลองนะคะ เป็นวันลองที่แบบว่า เขาทำกับพงกับข้าวเยอะแยะมากมายมากๆ ในบ้านตอนนี้กำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ ยุ่งมาก แต่ว่าตอนนี้มาเก็บผัก ดู งามงาม ผักซีนะคะ โปโป นี่ อันนั้น ฝักถั่วลันเตา
เมียวกะ เพราะว่าวันนั้นมา
บรรยากาศในสวนประมาณนี้
ใช่ก็ใช่นี่เก เออ
มาเจ้าแม่สมาธิวิทย์หลายๆ กันวิทย์หลายล่ะ
มันใจ พักเถอะน้อย มันใจกันนะไปว่า พักหัวพักหอม
เปิ้นน้ำหมัดตั้งถ่ายวันนั้นยาววันนี้
ถ่ายก็ปากเปิดมาถ่ายอ่ะ เปิ้นก็แม่ถ่ายนี่ได้แหละ
ตู้ก่อนไหมเฮ็ดเนาะ เฮาก็ใส่อันหางดีเอา ใส่สีเอา
มือก็เอ๊ะเสียงกันนะมือเนี่ย นานๆ มาเตอก็จะอดเอาเลย เอากายอย่างเดียวละ ปุ้งชี้คาในช่องหวยเดี๋ยวมันมีไป ไหวนะ มันสุกได้ สีเดียวกันนะ สีเดียวกันนะ
อันนี้ก็เป็นพวกวัยรุ่น กำลังเตรียมลูกโป่ง นี่ โอ้ แตกแล้ว อันนี้มันจะมาข้างหลังนะจ๊ะ นี่ ด้านหลังก็กำลังวุ่นวายแหละตอนเนี้ย เพราะว่าตอนเย็นนี้แขกน่าจะเริ่มมากันแล้วนะคะ น้ำพริก
มันจำใส่เป็นไหนหมด
เนื้อ ต้ม มาดูทางด้านสาวๆ บ้างนะ กำลังจะจัดเตรียมพวก จะติดลูกโป่งนะ ก็จะประดับแถวๆ นี้แหละ เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวน้องจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ ข้างบนก็วุ่นวายกันมาก
ยกกับจะย่างเหล่านี้เนี่ย
เฮ้ย มันยิงมือขึ้นอยู่เลยวะ
มันปอง
มันปอง
สุดไปเลย อันนี้ได้กันเนาะ
จำหลักการเลยอะ
แค่พาเตียวเนี่ย แต่ทีนี้
ว่าหลายโมงแล้วว่า
ว่ามา
ตายแล้วว่า
ว่ามา
ที่ซื้อน่ะ
ซื้อเลยไม่ซื้อ
นี่ก็น่ะ
เฮ้อ
งานว่าเลือดพวกเวียนพวกเวียน
เฮ้อ
เอาก็สลามันมาบอกแล้วเมื่อกี้
มันที่เขาติดไว้ให้ก่อนยังไม่ได้ดี
โตลงมาเลยจ้าโตลงมาเลย
เจี๊ยบอ่ะ
ปล่อยยานเลยวะ
หางเดียหางเดีย
มันหันงู
เอามือเต๊ะหัวมันนิดนึงหรอ
วุ่นวายกันมากๆ
เอามือเต๊ะนี่สิเอามือเต๊ะคนนี้มา ไปเดี๋ยวพี่รออยู่คนละแล้วมือเจ๊ะ
ทำหวยตั้นละ จำ
เอาติดนี่เนาะ ก็ติดนี่แล้ว
เอออย่าไป
ตาเยอะตาเยอะ
加油加油
ให้จานสีขาวเลยเลื่อนขาว
ว้า
ตึกก็นี้
ตึกก็ยาวน่ะ
ไหนมันถึงอ่ะ
เอาต่างตั้มมาเหรอ อันนี้เป็นพี่ๆที่เขาจะมาจัดป้ายดอกไม้ให้นะคะ เขาเริ่มมากันแล้ว ตอนแรกว่าจะมาเมื่อวานแต่ไม่ทัน เพิ่งมาวันนี้ เราจะจัดป้ายดอกไม้ที่ให้แขกในงานมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
เนี่ยหมูน้ำมันนี่ เนาะหมูน้ำมันเนาะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วน้องจะมาถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาจัดการตรงนี้ไปก่อน นี่ด้านสาวๆเขาก็ติดเกือบเสร็จละ ว้ายสวยสวยสวย
นี่มาถึงได้สูงนะว่ะ
<laughs> สวยสวยมาก สองคนก็ เส้นนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นหลานชายฮะ <laughs> หลานชายก็มาช่วยแต่เช้า อันนี้เป็นเพื่อนของน้องอาทิตย์ อุปกรณ์ที่พี่ๆเขาเตรียมมา หลอกไม้นะ จะมาจัดตรงนี้แหละ มีคุณพ่อไปขนทรายมา เพราะว่ามันต้องใช้แบบพวกทรายอะไรตรงนี้อะ โอเค ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองเต็นท์ โอ้ เสียง <laughs> อ่ะ จะมาเริ่มเต็นท์นี้อีกเต็นท์หนึ่ง เพราะว่ามันมี3เต็นท์นะฮะ พี่ๆเขาเริ่มจัดกันแล้ว
ทั้งสามวันทั้งสองวันทั้งสองวัน
ตอนนี้จะพาคุณแม่ไปแต่งหน้านะ เดี๋ยวถ้ากลับมาน่าจะจัดเสร็จแล้ว
นี่นะคะ ตอนนี้ก็พาคุณแม่มาแต่งหน้าที่พี่สาวนะคะ แล้วก็พี่สาวเราก็แต่งเองนะคะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ
วันไหน
อันตีป้องตีปีสีฟ้าพ่อนะ อันตีเข้าเมื่ออันเมืองน้ำแข็งนะ
ค่ะ ดูค่ะพี่ๆ คุณแม่สวยมากแม่
ของอะไรเขาเรียกโคเซนเนอร์กัน
เห็นน้ำมาแล้ว
ถุงย่างเนี่ย
นี่ สวยมาก
ถุงย่างลงมา
น้องยังไม่ได้แต่ง อาทิตย์ยังไม่ได้แต่งนะคะ คุณแม่จะสวยเกินหน้าเกินตาเจ้าสาวแล้ว
ไป
ว้าว นี่น้องก็เริ่มลงแล้วนะคะ ลองฟงลองฟื้น เสร็จแล้วจะออกมาสวยเหมือนคุณแม่ไหมต้องรอดู <coughs> แต่พี่ว่าสู้แม่ไม่ได้แน่นอน
ตามไปเยอะเนาะ
ติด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 
ไปเจ็ด
เป็นไรดีดู
เช็ดออก
เสร็จแล้ว
ใช่ไหม ใส่ส่งให้พี่ด้วยนะ
จ้า
ไหน
นั่งผักอะไรกันมันเป็นไทยมวยอ่ะ
เอาอยู่
สวย มันตาลเออ
อันนี้คือไปแต่งหน้ากลับมานะคะ ดูที่งานคือเสียงดังมาก ว้ายดอกไม้ก็จัดเสร็จแล้ว บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังครัวเนาะก็จะ จัดกับคงกับข้าวคือวุ่นวายกันอยู่นะคะวุ่นวายพอสมควรนะคะนี่ หน้าบ้านก็แขกอะไรก็เริ่มมากันแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนแบบว่าในเชียงตุงนี้เนาะแบบญาติๆแบบเนี้ยเขาก็จะมาวันนี้กันเยอะ ถ้าเป็นแบบแขกฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยก็จะมาพรุ่งนี้นะคะ นี่แขกก็มาเยอะกันแล้วนะคะ คืนนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ คืนนี้ก็คงจะมานะคะ ทั้งคืนแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีคนร้องเพลงด้วย คุณพ่อจะเริ่มร้องเพลงก่อนเลย
တီႈႁွင်ႉၵႂၢမ်းသင်ၵေႃႈ ယင်းပႆႇႁူႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸူးပေႃႈသဵဝ်ႈတဵပ်းပၼ်ၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈလိုမ်းၼႃႈလိုမ်းလင်ၵေႃႈ ၶေႃဢၽႆး၊ မီးတီႈၽိတ်းတီႈပိူင်ႈၵေႃႈ ၶေႃဢၽႆးပၼ်ၼိတ်ႉၼိုင်ႈၶႃႈ။ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ ၼႃႈဢဝ်ဢႃႇလူင်ပႃႇ ၵေႃႈပေႃႈမႄႈသဵဝ်ႈတင်းလၢႆၼေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းမႃး ႁွင်ႉၽဵင်းႁပ်ႉတွၼ်ႈဢဝ် သရေႇၼႃႇမႃႇတႃႇ ၵပ်းလွႆဢူးၶဝ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈသေၵေႃႈဝႃႈၶႃႈ ၵွႆးၵွႆးၵိၼ်ဝၢၼ်ဝၢၼ်ၵၼ်ၼႆၼေႃႈ။ ဢေႃႈ။
แป้งถั่วงาได้หมากไม้เปลี่ยนตอน แป้งถั่วงาได้หมากไม้เปลี่ยนตอน เจิญมาแอ่ว เจิญมาแอ่ว เจิญกั๋นมาแอ่วแล หมู่ป้อแม่และปี้น้องเจียงตุง ใจ๋ฮับต้อนกั๋นอยู่เป๋นฝูง เจ้ามุ่งจุ่งใค่มาแอ่วจามตุง
ครอบครัวค่ะ
ไม่ใช่ คนหลวงคนน้อยค่ะ
และน้องชายเขย
แม่กำลังกะงะ
คนหลวงคนน้อย
แม่กำลังกะงะ แม่กำลังกะงะ ၸၢႆးလမ် ၸၢႆးလမ်။
သမ်ႉယူႇတီႈသိုဝ်ႈ ယိင်းယိင်းဢႃႈ ဢမ်ႇမိူၼ်တၢႆ။